การได้อยู่ร่วมกับแมวนั้นเป็นเรื่องที่ดีอย่างยิ่ง เพราะคุณจะได้รับอ้อมกอดและได้ใช้เวลาเล่นด้วยกัน อย่างไรก็ตามยังมีข้อเสียบางประการเมื่อเราต้องอยู่บ้านร่วมกับแมว เพราะแมวมักจะพัฒนาพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ ซึ่งทำให้การใช้ชีวิตร่วมกันกับแมวกลายเป็นเรื่องที่สนุกน้อยลง แมวอึไม่เป็นที่เป็นตัวอย่างหนึ่งที่ค่อนข้างน่ากลัวใช่ไหมล่ะ แล้วทำไมแมวของคุณถึงเริ่มอึบนพื้นล่ะ มันหมายถึงอะไร และเจ้าของแมวสามารถทำอะไรได้บ้าง ทำไมแมวถึงอึนอกกระบะทราย ไม่มีใครอยากอยู่บ้านร่วมกับคนที่มีสุขอนามัยไม่ดี แต่สำหรับแมวมันไม่ง่ายอย่างนั้น แล้วอะไรคือสาเหตุที่ทำให้แมวอึไม่เป็นที่ มีปัญหาด้านสุขภาพ ต้องจำไว้ว่าการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมการเข้าห้องน้ำของแมวอาจเป็นสัญญาณของปัญหาทางสุขภาพ อาการท้องผูกหมายถึงต้องใช้ความพยายามอย่างมากในการถ่ายอุจจาระ และอาการท้องร่วงหรืออุจจาระเหลวอาจทำให้ใช้กระบะทรายได้ไม่ทัน หากสงสัยว่าปัญหาอุจจาระของแมวของคุณเป็นผลทางการแพทย์หรือเชิงพฤติกรรมหรือไม่ ให้พูดคุยกับสัตวแพทย์ของคุณ และให้ลูกแมวของคุณตรวจดูเป็นขั้นตอนแรก หากคุณสังเกตเห็นอาการอื่นๆ เช่น น้ำหนักลด กระหายน้ำ หรือการเคลื่อนไหวน้อยลง เป็นสัญญาณที่ต้องระวัง แมวที่มีอายุมากอาจต้องทนทุกข์ทรมานจากอาการปวดข้อ จากโรคข้ออักเสบ หรือการทำงานของระบบประสาทที่เสื่อมลง ซึ่งอาจจะเป็นสาเหตุที่แท้จริง ความเครียด แมวไวต่อความเครียดมาก ดังนั้นการเปลี่ยนแปลงกิจวัตรประจำวัน การที่มีคนแปลกหน้ามาเยี่ยมบ้าน หรือสถานการณ์ที่มีเสียงดัง อาจทำให้เกิดปัญหาได้ น่าเศร้าที่ความเครียดของแมวไม่เพียงทำให้แมวของคุณรู้สึกวิตกกังวลเท่านั้น แต่ยังสามารถนำไปสู่ปัญหาด้านพฤติกรรม เช่น การเข้าห้องน้ำไม่เป็นที่ และปัญหาทางการแพทย์ เช่น ปัญหาทางเดินปัสสาวะ และการเลียขนตัวเองมากเกินไป ถูกคุกคาม แม้ว่าคุณจะมีแมวเพียงตัวเดียว แต่สิ่งสำคัญคือต้องมีกระบะทรายให้เพียงพอ เพื่อให้แมวมีตัวเลือกให้เลือก และเป็นสถานที่สะอาดพอสมควร หากแมวของคุณมีมากกว่า1ตัวก็ควรพิจารณาว่า แมวของคุณกำลังถูกรังแกหรือไม่ พฤติกรรมการสื่อสารของแมวเป็นเรื่องละเอียดอ่อน ดังนั้นสำหรับคนที่ไม่มีประสบการณ์ อาจเห็นว่าแมวบางตัวดูเข้ากันได้ดี แม้ความจริงอาจจะเข้ากันไม่ได้ก็ตาม หากคุณเฝ้าดูพวกเขาอย่างใกล้ชิด คุณอาจสังเกตเห็นว่าแมวตัวหนึ่งลังเลที่จะเดินผ่านอีกตัวหนึ่ง หรือพวกเขามักจะยืนสงบนิ่งโดยที่ทั้งคู่นั่งมองดูกัน การที่น้องแมวไม่ได้ส่งเสียงขู่ กัด หรือข่วน ไม่ได้หมายความว่าไม่มีการต่อสู้เกิดขึ้นในใจ สมมุติว่าแมวตัวอื่นในบ้านของคุณกำลังรังแกแมวของคุณ ในกรณีดังกล่าว พวกเขาอาจพบว่าเป็นเรื่องยากที่จะไปใช้กระบะทรายอย่างปลอดภัย หรือรู้สึกเครียดมากจนต้องอุจจาระที่อื่น กระบะทรายไม่สะอาด แมวชอบความสะอาดจึงมักไม่ชอบกระบะทรายที่สกปรกหรือกระบะที่มีกลิ่นเหมือนแมวตัวอื่น นี่หมายความว่าหากไม่ตักอุจจาระและเปลี่ยนทรายเป็นประจำ แมวของคุณอาจตัดสินใจว่าพื้นเป็นสถานที่ที่ดีกว่าในการทำธุระ กระบะทรายสะอาดเกินไป นี่อาจดูเหมือนเป็นเรื่องตลก แต่เป็นความจริงที่ว่าน้องแมวนั้นจุกจิกมากแค่ไหน แมวไม่ต้องการใช้กระบะทราย หากมีปัสสาวะหรืออุจจาระปนเปื้อน และพวกเขาก็จะไม่อยากใช้หากคู่หูของพวกเขาใช้มันเมื่อเร็วๆนี้ อย่างไรก็ตาม การทำความสะอาดด้วยสารเคมีที่มีกลิ่นแรง ก็ทำให้พวกเขาไม่อยากใช้เช่นกัน แมวมีความสามารถในการดมกลิ่นที่ไวมาก และพบว่ากลิ่นของผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดนั้นรุนแรงเกินไป พวกเขาไม่ชอบทราย แมวหลายตัวจู้จี้จุกจิกเรื่องกระบะทราย และจะไม่ใช้หากคุณเติมของที่พวกเขาไม่ชอบลงไป แมวไม่ได้ใส่ใจความสะอาดของกระบะทรายเท่านั้น พวกเขาอาจกังวลเรื่องทรายแมวมากกว่า บางตัวอาจชอบประเภทเศษไม้ ในขณะที่บางตัวชอบกรวด บางตัวอาจจะชอบแบบจับกันเป็นก้อน ในขณะที่บางตัวชอบแบบไม่จับกันเป็นก้อน ทุกอย่างขึ้นอยู่กับความชอบส่วนตัว หากแมวของคุณไม่ชอบทรายแมวที่คุณซื้อ พวกเขาอาจแจ้งให้คุณทราบด้วยการไปอึที่อื่น พวกเขาไม่ชอบประเภทของกระบะทราย เช่นเดียวกับทรายแมว แมวของคุณอาจชอบกระบะทรายหรือถาดที่มีสไตล์เฉพาะเจาะจง ตัวอย่างเช่น บางตัวชอบความเป็นส่วนตัวแบบกระบะที่มีฝาปิด บางก็พบว่ากระบะแบบปิดมีพื้นที่จำกัดมากเกินไป และหากพวกเขาไม่ถูกใจกับห้องน้ำที่คุณเตรียมไว้ พวกเขาอาจตัดสินใจที่จะสร้างห้องน้ำขึ้นมาเอง คุณมีกระบะทรายไม่เพียงพอ ความขัดแย้งระหว่างแมวอาจเพิ่มความเครียดและตึงเครียดขึ้นในการใช้กระบะทราย ส่งผลให้ปัสสาวะไม่เหมาะสม พวกเขาชอบความสะอาดและไม่ชอบแบ่งปัน แมวจึงต้องการกระบะทรายมากกว่าที่คุณคิด หากคุณมีเงินไม่พอ และแมวของคุณต้องต่อสู้เพื่อแย่งชิง อาจจะจบลงด้วยปัญหาความเครียดจากแมว และเป็นการประท้วงที่สกปรก ทางที่ดีควรมีอย่างน้อยตามจำนวนแมวบวกอีกหนึ่งกระบะ และมีกระบะทรายมากกว่าก็ไม่ใช่เรื่องเสียหายอะไร วางกระบะทรายไว้ผิดที่ แม้ว่าคุณจะรักษากระบะทรายของแมวให้สะอาด แต่ถ้าอยู่ผิดที่ แมวก็จะไม่ใช้มัน ดังนั้นหากคุณเพิ่งย้ายกระบะทรายแมว หรือมีการใช้งานบริเวณนั้นของบ้านบ่อยขึ้น แมวของคุณอาจไม่พอใจกับการขาดความเป็นส่วนตัว จะห้ามไม่ให้แมวอึในจุดที่ไม่ควรได้อย่างไร ตักกระบะทรายอย่างน้อยวันละ2 ครั้งเพื่อให้แมวของคุณรู้สึกสะอาดและสดชื่น ตอนนี้คุณก็รู้แล้วว่าทำไมแมวถึงอึนอกกระบะทราย คุณอาจคิดได้ว่าจะช่วยแก้ปัญหาได้อย่างไร นี่คือแนวทางบางประการ กำจัดกลิ่น ทำความสะอาดกระบะทรายของแมวอย่างน้อยวันละครั้ง การตักทรายเป็นประจำและสม่ำเสมอเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดในการรักษากระบะทรายของแมวให้สะอาด และป้องกันการไม่ใช้กระบะทราย ถ้าแมวของคุณอึบนพื้น พวกมันอาจใช้บริเวณนี้ต่อไป เพราะมันมีกลิ่น ใช้น้ำยาทำความสะอาดแบบเอนไซม์เพื่อกำจัดกลิ่นอุจจาระออกไปทั้งหมด เพื่อไม่ให้แมวกลับมาอึบริเวณนั้น ตรวจสอบสาเหตุของความเครียด หากคุณมีเด็กทารกที่สามารถวิ่งไล่ตามแมวไปทุกที่ นั่นก็เป็นสาเหตุที่ทำให้แมวของคุณเครียด หรือจะเป็นเพราะข้างบ้านต่อเติมบ้านแล้วมีเสียงดัง การนำสัตว์เลี้ยงตัวใหม่มาเลี้ยง หรือเมื่อมีช่างมาช่วยติดตั้งเครื่องล้างจาน สิ่งเหล่านี้จะส่งเสียงดังก่อกวน และอาจทำให้แมวของคุณเครียดได้ อย่างไรก็ตาม สิ่งกระตุ้นความเครียดบางอย่างอาจจะละเอียดอ่อนกว่านั้นเล็กน้อย เช่น แมวตัวอื่นกำลังรังแกแมวของคุณ หรือหากคุณขยับโต๊ะกาแฟไปทางขวา 2-3 นิ้ว ไม่ว่าอะไรจะเปลี่ยนไปก็ควรพิจารณาว่านี่อาจเป็นสาเหตุของพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ และทำให้ชีวิตของน้องแมวมีความเครียดมากขึ้น รักษากระบะทรายให้สะอาด การตรวจสอบกระบะทรายเป็นประจำเพื่อกำจัดอึฉี่จะช่วยให้แมวพอใจได้ และคุณจะได้รู้ว่าคุณต้องทำความสะอาดกระบะทรายของแมวบ่อยแค่ไหน เพื่อให้แมวยังคงใช้กระบะทรายอยู่ หลีกเลี่ยงสารเคมีที่มีกลิ่นแรง อย่าใช้ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดมากเกินไป เมื่อคุณทำความสะอาดกระบะทรายของพวกเขา ใช้น้ำยาฆ่าเชื้อสูตรอ่อนโยนที่มีกลิ่นเพียงเล็กน้อยหรือไม่มีเลย เพื่อไม่ให้รบกวนประสาทสัมผัสของแมวมากเกินไป เพิ่มกระบะทราย การมีกระบะทรายเพิ่มขึ้น ไม่เพียงแต่จะทำให้กระบะทรายที่สะอาดบ่อยขึ้นเท่านั้น แต่ยังจะทำให้แมวของคุณไม่ต้องแย่งกันอีกด้วย หลักการทั่วไปที่ดีคือต้องมีกระบะทรายให้มากกว่าจำนวนแมวอีก1กระบะ ดังนั้นหากคุณมีแมว2ตัว คุณควรมีกระบะทราย3ใบ ทดลองใช้กระบะทรายแบบถาดและกระบะทรายแบบกล่อง หากแมวจอมจุกจิกของคุณไม่ได้ใช้กระบะทราย ให้ทดลองเปลี่ยนกระบะทรายแบบต่างๆ และกระบะทรายรูปแบบอื่นๆ ด้วยวิธีนี้คุณจะสามารถดูได้ว่าพวกเขาต้องการแบบไหนกันแน่ หากคุณเพิ่งเปลี่ยนทรายแมวหรือซื้อกระบะทรายชนิดอื่นโดยไม่ตั้งใจ นี่อาจเป็นสาเหตุที่น้องไม่ใช้กระบะทรายได้เช่นกัน เปลี่ยนตำแหน่งของกระบะทราย การเก็บกระบะทรายให้ห่างจากบริเวณที่พลุกพล่านหรือมีเสียงดังในบ้าน แต่อย่าวางไว้ไกลจนแมวของคุณขี้เกียจเกินกว่าจะออกตามหา ตรวจสอบให้แน่ใจว่ากระบะทรายของแมวอยู่ในจุดที่เงียบสงบ ปลอดภัย และเป็นส่วนตัว หากแมวของคุณรู้สึกไม่มั่นคง หรือเหมือนกำลังถูกจับตามอง พวกเขาอาจจะไม่ใช้มันก็ได้ ใช้ผลิตภัณฑ์ที่ช่วยให้ผ่อนคลาย หากคุณไม่สามารถระบุสาเหตุของการอึของแมวบนพื้น แต่สงสัยว่าแมวกำลังเครียด คุณสามารถลองใช้ผลิตภัณฑ์ที่ทำให้สงบได้ สเปรย์ แคปซูล และดิฟฟิวเซอร์ต่อต้านความวิตกกังวลเหล่านี้ มีประโยชน์ในการช่วยให้แมวของคุณรู้สึกเครียดน้อยลง และพฤติกรรมที่เกี่ยวข้องกับความเครียด ผลิตภัณฑ์เช่นเฟลิเวและ pet Remedy พูดคุยกับสัตวแพทย์ของคุณ หากไม่ได้ผล คุณควรขอความช่วยเหลือจากสัตวแพทย์ พวกเขาจะสามารถนัดหมายการตรวจสุขภาพเพื่อค้นหาปัญหาสุขภาพที่ซ่อนอยู่ และหากจำเป็นติดต่อกับนักพฤติกรรมสัตว์ที่ผ่านการรับรองไว้ด้วย การถ่ายอุจจาระบนพื้นไม่ใช่พฤติกรรมของแมวที่น่ารัก หากแมวของคุณเริ่มใช้บ้านของคุณเป็นห้องน้ำ คุณอาจรู้สึกว่าหมดหนทางแก้ บางคนอาจจะคิดย้ายบ้านใหม่ให้น้องแมวด้วยซ้ำ แต่ก่อนที่คุณจะยอมแพ้ ให้ลองทำตามคำแนะนำข้างต้น และขอคำแนะนำจากสัตวแพทย์ ด้วยการสนับสนุนที่เหมาะสม คุณจะสามารถใช้ชีวิตอย่างมีความสุขกับน้องขนปุยได้อีกครั้ง